ยืดสะโพกด้วยนะแม่
แข็ง
เอาขาพาดนี้
มันชาลงแขน
เออดูนะว่ามันยืดได้ไหมลองยืดเหนือขาน่ะ
ใช่ครับ
ข้างเดียว
งอเข่าเข้ามา
เออ
เออจับ
เป็นตอนนั่งขับรถนั่งทำงานเนี่ย
แต่มันตึงใช่ไหม
เป็นตอนนั่งทำงานนานๆ
ใช่
ใช่
จริงๆมันต้องจับข้างบนเข่าแต่ไอ้นี่สอบตรงนี้แหละถูกแล้ว
อืม
บนนี้ แต่ถ้าเราจับข้างบนนี้ไม่ถึงเราก็จับข้อพับก็ได้
กระดูกก็
เนี่ยมันจะตึงเส้นนี้
นิ่มเนี่ย
เราก็นับ1 ถึง 10
นิ่มอยู่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อนผ่อนเฉยๆไม่ต้องปล่อยมือแล้วก็ดันมือ
ฝั่งนี้ เป็นนานนะเนี่ย
2 อาทิตย์ได้
6 อาทิตย์
หนึ่งสองสามสี่
สองสองอาทิตย์
2 อาทิตย์เคยเป็นไหม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อน
ไม่พอมันนิ่มจัง
แล้วก็สลับข้างกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่ง
10 ครั้งแล้วก็สลับข้าง
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ก็เส้นตัวนี้
จับขาที่ตั้งเข่า
นี่
ลึกเข้าไป
ลงมาแขนนี่เหรอ
ยึดหมดเลยนะ
ครับ
มันจะเป็นก้อนเหรอตัวนี้
สิบแล้วก็ผ่อน อ่ะ ตะแคงตัวลุกขึ้นนั่งเดี๋ยวไปอีกห้องหนึ่งทำในวันละ10 ครั้งนะเช้าเย็น มืนไหม
เจ็บไหม
ไม่มี
ไม่มืนนะคะไม่ต้องขาลงโอเคเครื่องจะปล่อย
บางทีมันเป็นจากคอนะมันก็จะลงแขน
ใช่
มันก็ต้องมาคลายเส้นแขนนี่ก่อนนะเนี่ยก้อนเลยฮะกล้ามเนื้อเกร็งมันก้อน วันนี้มีคนไข้20 คน ปวดคอไปแล้ว15 คน <laughs> ต้องปวดคออย่างเดียวนะวันนี้ ตั้งแต่คอแข็งหันคอไม่ได้คอเสื่อม คอยึดโอ้โหหมอนรองกระดูกคอทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับไขสันหลัง
แต่ผมมันไม่ปวดนะ
ออฟฟิศซินโดรม
ชา
ฮะ
มีชาอย่างเดียว
ชา แล้วทำไงมันถึงหายชายกแขน
ก็เปลี่ยนท่าไป
เปลี่ยนท่ามันก็จะหายใช่ไหม
ใช่
ต้องสะบัดแขนอะไรไหม
ไม่ต้อง
หรือว่าต้อง เอียงไปเอียงมา
ใช่
ที่คอใช่ไหม
ใช่
มันก็จะดีขึ้น
ใช่
แต่ว่าหมอนรองกระดูกมันไปโดนยื่นหน่อยๆนั่นน่ะ
คือถ้าคอถ้าเราก้มก้ม
ก้มน่าจะชามากเลย
ชาถ้าเงยชา
เงยก็ไม่ค่อยชาเงยมากขึ้นก็ชาอีกใช่ไหม
ใช่
มันจะมีก้มก้มนี่ก็ เป็นโดนเส้น ถ้าเงยก็นิดก็ไม่ชาแต่เงยขึ้นอีกชาเลย
ใช่
ถ้าก้มก็ชาก้มมากก็ชาไปอีกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
พูดอย่างฟังได้อีกอย่างก็เป็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารู้เรื่อง เป็นรายงานเด็กๆเด็กแล้วแต่เด็กๆอ๋อเขาสูง
ชามาถึงไหนถึงนิ้วเลย
เป็นนิ้วเหรอ
จะนิ้วมันทั้งหมดเลย
ใช่
เสื่อมมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอให้ใบ
ไปหาหมอหรือยังไง
หาแล้ว
การทำการได้ยิน
นะ ไปหาแล้ว
หาหมอนะ
หาหมอกระดูกให้ยัง
ไม่ใช่หมอกระดูก หมอ
ทั่วไป
ทั่วไป ให้ยากล้ามเนื้อมัน
แต่คลายกล้ามเนื้อ
ครับ
อ๋อ ดีไหมกินยาแล้วมันดีไหมเนี่ย
ก็ไม่ดีนะ
ยังไม่ดี
มันก็ยังชาอยู่นั่นแหละ
ลองไล่ดูคอนี่มัน นวดบ่อยไหมเนี่ยชอบนวดบ่อยไหมเนี่ย
ไม่ได้นวดนานแล้ว
ขึ้นนะ เดี๋ยวไล่ดูกระดูกคอมันทับ ชาไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อยู่สมุทรปราการ
เนี่ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อำเภอเมือง
นี่
ไม่เจ็บ
พวกกล้ามเนื้อนิ่มในกระดูกคอมีปัญหา
ได้ยินบ้างแต่ว่า บางทีจับใจความเขาไม่ถูกบางทีเขาบอกอย่างหนึ่งแกได้ยินอย่างหนึ่ง
เจ็บไหมตัวนี้
เขาพูดแล้วว่า
ไม่เจ็บแล้ว
เขาซื้อไอ้นี่
หาไหม
แกไม่ได้
แต่มันตึงๆตรงนี้
ตึงๆใช่ไหม ส่วนใหญ่พวกไอ้ตรงนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะเนี่ยเส้นข้าง
ว่ามีตรงนั้นมันตึงบ่อย
ๆใช่จะตึงตรงข้างสะบักตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้ชาไหม
ไม่เป็น
เป็นตอนขับรถใช่ไหม
ใช่
เพราะขับรถมันก็จะทำให้มันเราก้มมันตึงมาก เทนชั่นจะมาก ด้วย ทำให้เกิด
จะอยู่ในท่าขับรถด้วยแล้วจะเป็นทันทีเลย
นี่ไง แข็งมาก
ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสก็คือไม่มีปัญหา
ยาย
ก็มีทั้งเส้นแล้วก็มีทั้ง ตัวกระดูก
บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไร